โอม พุทโธ เอหิเจ อุปัททโว โอม นะโม ข้าจักเชิญพระเทโว ตนเป็นเขากับทั้งสีสะเจ้านางนาฏธรณี ผู้เพิ่นมีฤทธิ์แห่งแรงแก่กล้า ผีอยู่ใต้ลุ่มฟ้าทั้งหมู่พญามาร มีหมู่โยธาหารอานันเนกขึ้นขี่ช้างแก้วคาลี ปีนหลังเหยียบแผ่นฟ้า ตีนหน้าเหยียบแผ่นธรณี สำแดงฤทธีไกลแท่นแก้วผู้เลิศแล้ว องค์ประเสริฐสัพพัญญู มารจึงยิงธนูดังเกินกอง กลายเป็นดอกไม้ก้านกองบัวบาน ฝูงพญามารลือเห็นลาภ อันนี้หากบุญมากกว่าตนกู มารศัตรูว่าจะฆ่าจับจับตาพระขันไส หมายฟันไปพอยังตั้งหน้าต่อสัพพัญญู จะไปถูกกับแผ่นแก้วว่าจะฆ่าให้แล้วโดยพลัน แต่นั้นพระจอมธรรมสิทธิเดชคอยสังเกตเป็นอันดี พระจึงคิดเห็นความดีบ่ยังตั้งหน้าต่อบารมี พระจึงทำฤทธีอันเหนือเครื่องหูเมฆเมโค แต่นั้นพระสังโฆอินทาธิราชสะพอดพร้อมฝูงหมู่เทวดา เห็นพญามารลุยสถานกลับดาวบ้านคืนนี้ เหลือแต่แม่ธรณีสีสะอาด บ่ได้ปาพระบาทสัพพัญญู เห็นหมู่มารศัตรูมาบังเบียด นางจึงเครียดอยู่ในจิต นางจึงคิดถึงบารมี พระไมตรีอันสร้างไว้อันสร้างแล้วแต่หนหลัง สังขยามาหลายชาติ นางนาฏน้อยบ่ถอยกลับ เอามือจับเกศเกล้า หีดแต่เหง้าถึงปลาย เป็นน้ำไหลไหลหลั่งน้ำอ่างท่วม ฝูงหมู่พญามาร ทั้งไพศาลใต้จุ่มน้ำท่วมทุ่งไหลนอง มารใต้กองเดือระดาษ เคราะห์แล่นฟาดมาเกี่ยวความฝัน ให้กูแก้กูสาม ขอเดือนปีเข้าต้นเหย้า ให้กูแก้กูสา ปลูกต้นพร้าวเกิดเป็นสอง ให้กูแก้กูสา ปลูกหมากปงเป็นแจ ให้กูแก้กูสา ปลูกกล้วยแห่ออกเป็นคู่ ให้กูแก้กูสา ขวนเฮือนจับเป็นพื้น ขวนเพื่อนและต้นคน ขวนนอนคอยส่องข้าง เคาะสลางไล่ไฟ หนูจังไรกัดเสื้อผ้า กัดแผ่นผ้าและสังวาล กัดแพด่างแปดเป็นกาบ เฮือนโลกคาบเจ็ดขวง เป็นหูกวงกลางบ้าน งูบ่ย้านแล่นเข้ามาเฮือน ฝันเห็นกบกินเดือนเทิงอากาศ สายฟ้าฟาดทองกลางเฮือน คนตั้งเดียนมาเก่าโทษ หุงข้าวโสดกงลงมา กินทาราในโอ่งน้ำ กินเทิงตำ กินสีกและข้าวมา ฝูงไก่ป่าและฝูงลิงวิ่งกันเข้าบ้านซอง หนูกะฮ้องในสะล้อม แมงมุมมอมหันขึ้นห้อง หมอดหนึ่งฮ้องเสียงค้าง ภูมิฟางคงแผ่ งูสางแก่ให้เป็นลาง โคกมองบางอยู่ใต้เล้า โคกตำเข้าเกิดพวยไฟ หน้าจังไรเป็นเข็นบ่แล้ว แก้วหน่วยหายพาให้เสียของ แข้วเขาปองพาให้เกิดโทษ มาให้โหดพาให้เข็ดขวง ควายเขาวงชนกันเขาลอน ควายไถนาพาให้ถืกแอก ฝูงนกแขกบินมาเต้า ฝูงนกเขาบินเข้ามาเฮือน หมาขี้เฮี้ยนแล่นเข้าชนหลัง ไฟบ่ดังหม้อหนึ่งปวดท้อง บ่เตะของพัดเกิดเสียงดัง ระฆังบ่ตีเสียงดังจนใน ไก่ออกลูกสองหัวสี่ขา หมาออกลูกสองหน้าเจ็ดขา ถือสันตาเป็นครก เป็นตกงกตัดครกให้เป็นเฮือ ให้กูแก้กูสา กูสิสาเอาเคราะห์ให้ไปอยู่ภูยืน กูสิสาเอาเข็ญให้ไปอยู่หิมพานต์ ภาคน้ำ 10 ปีขออย่าได้มาเต้า 9 ปีขออย่าได้มาพาน อมสิทธิมหาสิทธิ โอมสิทธิจิตตวัฏยังพุทธมาทันยุงสันโธรัตนังดวงสันตายันทังโวติติโรทัง เอตังเยตายันเทติตังดวงสันติติกายังดวงปิติติติคาละทัง เอตังยุตตายัตถันติติปะกะรังดวงสันตาบาทิติติปะกะหังมัตตโลโอตายัตถันเตเตสนะเทกตายะรัตตาเยเตวะทังทังดวงสันตาวาทิโตโลติติกิกะยังรัตนังอัตติเวทายังเกเตปะกตังกิติคตังอัตปิติอัฏฐาโลทายปนังปิโทโลทาเปเตกนังอัตติติจังกังกิจจจันเตลุตนัง หลายหลาย น้ำก็คม น้ำมนต์ก็ลดให้แล้วล่ะเว้ย หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยแล้วล่ะ เบิดเฮือนเบิดซาน เคราะห์เดือนปีเขาเต็งเหยา เขาออกให้แล้วล่ะ
สาธุ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ แล้ว